คุณรู้หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเราทุกคนน่ะมีพลังจิตอยู่ในตัว แต่คุณจะไม่สามารถที่จะควบคุมจิตของคุณได้ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไง เราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันวันละ 24 ชั่วโมง หากเวลานอนโดยเฉลี่ยก็ 8 ชั่วโมง เราก็จะเหลือเวลาที่เราตื่นมีสติประมาณ 16 ชั่วโมง และคุณรู้ไหมว่า 16 ชั่วโมงที่คุณตื่นเนี่ย คุณกำลังฝึกจิตของคุณอยู่ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเราเอาเวลาตรงนี้ไปฝึกจิตของเราให้ไม่มีสมาธิ ไปฝึกจิตของเราให้ไม่โฟกัส ไปฝึกจิตของเราให้แตกกระจาย เราฝึกจิตของเราทุกๆวันให้ไม่มีพลัง คุณเป็นแบบนี้ไหม เวลาที่คุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คุณจะต้องเอาความสนใจของคุณเนี่ยไปที่โทรศัพท์นั้น เดี๋ยวก็มีเสียงข้อความเสียงไลน์เด้งขึ้นมา สักพักหนึ่งก็หยิบโทรศัพท์มาดู Facebook IG หรือมีใครเข้ามาทัก คุณก็เลยจะต้องตอบกลับทักทายเขา คุณเลยจะต้องหยุดทำสิ่งที่คุณทำอยู่ เพื่อที่จะเอาความสนใจนะไปให้สิ่งนั้นที่กำลังเรียกร้องความสนใจจากคุณ และนั่นก็คือเรากำลังฝึกตัวเราทั้งวันเนี่ยให้ไม่มีสมาธิ เรากำลังฝึกจิตของเราเนี่ยให้เป๋ไปเป๋มากับสิ่งต่างๆ ได้ง่าย และมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ทุกๆวัน และคำถามก็คือเราจะควบคุมจิตของเรายังไงให้นิ่ง ให้แน่วแน่ ให้มีโฟกัส คุณจะต้องเข้าใจพื้นฐานการทำงานของจิตของคุณก่อน มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีพลังจิต และมันเป็นเครื่องมือทรงพลังที่สุดที่คุณมีอยู่ในตัวเอง การทำงานของจิตเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ส่วน อัน